สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุคนพบปะกับผมสแต็กอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เฮ้ยหยุดเลยเดี๋ยววันนี้สิพาพี่น้องนะครับผมมาเบิ่งบ่อกบนะครับปล่อยไปมื้อเช้าครับผมนี่
กบลงไป
ใหม่ๆเลยบ่ทันใส่หอดหลังคา <laughs> นี่
มันบ่ตายเนาะตักเนาะ
บ่บ่บ่ตายครับบ่ตายมันหลบอยู่ใต้นั่นอยู่โอ้ปล่อยอีกตัวครับ
ห้าร้อย
ห้าร้อยบ่ละห้าร้อยนี่
หัวละหัวละห้าร้อย
สุดยอดครับพี่น้องอันนี้เพิ่นซื้อมาตัวจักบาทครับ
ตัวละบาท
โอ้ห้าร้อยเงินตัวนี้นี่ครับพี่น้องขุดใหม่ๆเลยเด้อครับนี่ข้างล่างปูด้วยผ้ายางนะครับกระถมด้วยดินอยู่ฝั่งอยู่ขอบนี่ครับสองสองบ่อใส่ผ้ายางใส่ผ้ายางเฮ็ดนะครับใส่ผ้ายางเฮ็ดขอบส่วนฝั่งนั้นนะครับเฮาสิเลี้ยงแหนแดงนะครับไว้สำหรับให้อาหารกบครับเฮาสิใส่แบบบ่ต้องซื้อหัวอาหารนะครับพี่น้องใส่แบบอาหารธรรมชาติเนาะครับเนาะมันยังสิประหยัดต้นทุนนะครับไปอย่างหลายเลยครับพี่น้องอันนี้ก็สิเฮ็ดหลังคานะครับกาดไม้ไว้ถ้าดึงผ้าสแลนนะครับผมบ่แม่นเฮ็ดโกประตูนะครับเด้อบ่แม่นประตูฟุตบอลเด้อครับนี่เป็นหลังคานะครับผมบ่อนี่ก็ความกว้างก็สามเมตรนะครับสามเมตรคูณสองเมตรนะครับเด้อนี่เบิดงบไปสำหรับบ่อหนึ่งก็รวมๆแล้วก็ประมาณสามร้อยนะครับผมผ้าแยงก็ร้อยกว่าบาทนะครับร้อยห้าสิบผ้ายางก็ร้อยห้าสิบครับม้วนนี้บ่อหนึ่งก็สามร้อยสองบ่อก็หกร้อยนะครับพี่น้องแต่ว่าค่าแรงบ่ได้จ้างนะครับเด้อเฮ็ดเองครับพี่น้องนี่ผักตบก็หาเอาน้ำห้วยน้ำหนองครับมาใส่หนองกับหนองเต้านั่นแหละครับโอ้ช่วงนี้ก็โลละร้อยนะครับเนาะกบเนาะนี่บัวเสียไปเฮ็ดกินหรือว่าเสียไปเลี้ยงกันเดี๋ยวเตี้ยนะครับเพราะว่าขายอย่างเดียว <laughs> ขายขายโลละร้อยครับพี่น้องนี่นะครับผักตบชวาเดี๋ยวจากนั้นก็แพร่ออกช่วงนี้ก็ตัดไม้ตัดไหลตัดต้นไม้นะครับนี่กิ่งไม้ให้มันลบลบลบแดดไปก่อนนะครับบ่อนี้ท่านได้ลงเนาะพี่น้องมันก็ลงแต่บ่อนั่นนะครับเดี๋ยวไอ้ฝั่งนั้นก็สิปล่อยน้อยแหนแหนแดงนะครับแหนแดงเพื่อที่จะให้เป็นอาหารนะครับผมของกบหันกบหรือว่าปลานะครับเลี้ยงแบบเลี้ยงแบบเลี้ยงธรรมชาติมากที่สุดหันอาหารเป็นธรรมชาตินะครับมันก็สิโตไวนะครับสัตว์ของเราก็สิแข็งแรงนะครับเฮ้ยออกมาเมียไม่กินกบมาซักเฮ้ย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 เออมานี่เมียโอเคพี่น้องผมไปไล่หมากันนะครับ